Merry Christmas ซื้อของขวัญให้ตัวเองค่ะ เป็น Song of the Tarot นะคะ เป็นโมเดลที่ตอนนี้เนี่ยมันขาดแคลนมากเลยค่ะ ก็เลยให้เขาห่อมานะคะ แต่เดี๋ยวมา unbox กันค่ะ ทั้งหมดมี แปด ตัวนะคะ น่าจะได้ครบทั้ง แปด ตัวเลย ถ้าโชคดีก็จะได้ตัว rare item มาดูกันค่ะ นี่ทุกคน คือตอนนี้มันหายากมากเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าศิลปินกับทางหุ้นส่วนหรือยังไงไม่รู้เนี่ยค่ะ เขามีปัญหากัน แล้วทีนี้ปกติหนุนชอบไปกด จริงๆก็กดมาอันเดียวแหละ แล้วไปตามหาจะกดมาให้ครบทุกตัว แบบเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ เออ แต่ปรากฏว่ามันหมดไงฮะ มันไม่มีเลย แล้วนั้นไปเจอเป็นกล่องเล็ก แต่เจอกล่องใหญ่อย่างเงี้ย แล้วมันมีกล่องเล็กห้ากล่องนะฮะที่ร้านน่ะ ตอนแรกอ่ะ หนูก็ว่าจะเอามาสักกล่องนึง ปรากฏว่าคนอื่นเขาหันไปอีกทีนึงอ่ะ มันเหลือแค่สองกล่องจากห้ากล่องอย่างเงี้ย แล้วก็มีกล่องใหญ่เนี้ยอยู่ประมาณหกกล่องเจ็ดกล่องนี่แหละ หันไปอีกทีมีคนอุ้มไปแล้วคนละกล่องอีกสองกล่องอะค่ะ ก็เลยคงต้องซื้อมาแล้วล่ะ เออ แล้วที่สำคัญคือเปิดไพ่ทาโร่แล้วด้วยนะคะ เขาบอกว่าเอามาทั้งกล่องเลย มันไม่ช่วยประหยัดเลยอะ <laughs> แต่ว่ามันอาจจะเป็น rare item มากๆด้วยค่ะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยหนุนตามหามาหลายเดือนแล้ว เดี๋ยวมาดูข้างในกันค่ะ นี่กล่องนะคะ รอบๆก็เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน เขาบอกว่ามี แปด ตัวแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าโชคดีเราอาจจะได้ตัว rare item ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ อันนี้หนุนใช้ไพ่ทาโร่เปิดเลือกกล่องนี้มาเป็น สิบ ถ้วยนะคะ หวังว่าข้างในเนี่ยจะทำให้เรารู้สึก สิบ ถ้วย ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ อันนี้ทั้งหมดมี แปด ตัวนะคะ กล่องตรงนี้นี่มีแอบแวบอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ เออ แวววาวนะคะข้างหน้าก็เก็บเป็นที่ระทึกได้นะคะ ระทึกจริงค่ะ เพราะว่า <laughs> ไม่เคยซื้ออะไรแบบนี้จริงๆนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Song of the Tarot ใช่ไหม เออ Song of the Tarot อะเนาะ ก็ทำให้เราแบบ เอ้ย เราต้องมีอ่ะ เรามีไพ่ทาโร่อ่ะนะคะ อันนี้ข้างในเปิดมาแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ มีทั้งหมด แปด กล่อง สอง สี่ หก แปด เห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ทีละกล่อง ตื่นเต้นไหม กล่องแรกค่ะ เราจะได้ตัวอะไรเอ่ยนะคะ ข้างหน้าเป็น Hierophant นะคะ หนุนน่ะมีอยู่แล้วตัวหนึ่งก็คือเป็น The Hermit อันนี้นะคะ อันนี้เนาะ อ่า เฮ้ย มันชัดไหม <laughs> เดี๋ยวมาดูทีละกล่อง อุ๊ย ตื่นเต้นนะ แกะทุกอันเนี้ย เอ้ย อ่ะ เดี๋ยวนะ กล่องนี้ แกะยังไงวะ <laughs> โหย เราจะต้อง เราจะต้องแหกมันเลยเหรอ ว้าย เดี๋ยวนะ ขอคัตเตอร์แป๊บนึง เหมือนเด็กเลย แต่ตอนเด็กๆคือไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้แล้วค่ะ <laughs> โตมาก็ เออ ซื้อให้ตัวเองซะหน่อยนะคะ เนื่องในโอกาสอะไรเหรอ คริสต์มาสก็ได้ มันคริสต์มาสพอดีแหละตอนไปเจออะนะคะ แต่จริงๆอะ มันหายากมากแล้วตอนนี้นะคะ เออ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าศิลปินเขาไม่ยอมผลิตนะคะ โอ้ นี่แกะยากอยู่นะ อ่ะ ขออนุญาตแหกเลยนะคะ ว้าย ตัวแรกเป็นตัวอะไรเอ่ยให้ทายเลย อ่ะ มาแล้วมาแล้ว นี่อ้าวว้ายตัวแรกมาเราได้แล้วเนี่ย The Devil ค่ะ ตัวแรกของคุณหนุนนะคะวันนี้ The Devil มา แกะดูกันนะคะ นี่ The Devil มาค่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่คือ The Devil ที่บ้านค่ะ แม่ดูช่วยแกะไหมครับ <laughs> นี่แกะ มาค่ะ ดูกันว่า The Devil ตัวแรกนะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวนะ นี่นะคะ <laughs> นี่ทำไมต้องเอากล่องมาขวางก็ไม่รู้หนุนนะ อุ้ย ตื่นเต้น แกะไม่ถูก ทุกคน เราได้แกะแปดกล่องมันคือความสะใจในชีวิตหนึ่งนะ เออ เอาดิ นี่ น่ารักมากเลย Devil น่ารักมาก ดู อุ้ย เรามีเขาเรนเดียร์เขามีเขานี้ อุ้ยนี่น่ารักป่ะ เออยี่อ่ะ ตัวแรกของเรามาฮะ เฮ้ย มันตื่นเต้นนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นซองนะคะ อ่า นี่คือตัวแรกนะคะ น้อง Devil มา เดี๋ยวเราจะดูตัวต่อไปกันนะคะ มีทั้งหมดแปดตัว ตัวแรกมาเป็น Devil น่ารักมากเลยดูนะ นี่ข้างหลังค่ะ จะมีปีกสี่ปีกเลยนะคะ เป็น Devil ที่มุ้งมิ้งมากเลย โอ้ยดีใจ <laughs> นี่เป็นการ์ดคู่นะคะ นี่ มาไปดูตัวต่อไปกัน ทุกคน มันมีนี้ด้วยนะคะ มันมีอะไรเขาเรียกที่มันอยู่บนหัว เออหนูนึกชื่อไม่ออกภาษาอังกฤษ เนี่ย ที่เรา นี่ เสียบตรงนี้ด้วยนี่ เขาเป็นใน Devil ที่เขามีแบบอันนี้ด้วย แล้วมันปักยังไง ปักไม่เข้า <laughs> นี่ค่ะ น่ารักไหมอ่ะ มาดูตัวต่อไปกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวต่อไป แล้วก็มีอีตัวนี้มาอีกแล้ว แม่หนูขอแกะด้วยได้ไหม <laughs> อ่ะ ลุ้นกันค่ะ ตัวต่อไปตัวอะไรเอ่ย ให้ทายค่ะ เราจะแกะแบบไม่สนใจกล่องแล้วนะคะ อุ้ยแต่แกะยากอยู่ อ่ะ ตัวที่สองให้ทายกันนะคะ ว่าลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไรนะ อ่า ได้ Devil ไปแล้วนะคะ เรามาดูการ์ดกันค่ะ แล้วเราจะรู้ว่าข้างในเป็นอะไร อุ้ย The Magician ค่ะ นี่น่ารัก อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นข้างในจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะ คือถ้าเกิดเราซื้อเป็นกล่องๆอ่ะ มันก็จะสุ่มมาว่าจะได้อันไหน ถ้าอันนี้คือเราจะได้แปดตัวครบเลยนะคะ ถ้าเราโชคดีก็คือเราจะได้ตัว rare item ที่หายากมาก โอ๊ย การฉีกนี้มันสะใจนะ <laughs> อุ้ยน่ารักมากเลยดูสิ อันนี้คือ The Magician ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขโมยซีนนี่ อ่า นี่ในรูปไปไหนแล้วล่ะ นี่ค่ะ รูปคู่ของเขานะคะ น่ารัก The Magician ก็จะมีอันนี้มาให้ด้วยนะคะ คือมันจะมีอันเล็กๆแบบนี้มาให้เราใส่เพิ่มด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคาถาของ Magician นะคะ วานเนอะเออ อุ๊ย น่ารักนะ อันนี้ก็คือวานนะคะ ไม้กายสิทธิ์ก็น่าจะต้องเสียบเข้าไปที่มือของเขาตรงนี้ เออ นี่ เราเสียบยังไง <laughs> นี่นะคะ จากรูปอันนี้ไง แปะติดแล้วนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป นี่อันนี้มันจะมีให้แปะจากข้างหลังอะค่ะ เออ เอา แปะจากข้างหลังพูดอะไร ก็คืออันเนี้ยคล้องเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็จะดูเหมือนกับมีเวทมนต์ฟู่ๆวนๆอยู่ค่ะ ฟู่ๆคืออะไร <laughs> นี่กดเข้าไปปึ๊ก นี่ไง อ่ะ แล้วก็ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ไม้กายสิทธิ์ ฟิวฟิว <laughs> ฉันดูมีความสุขเกินไปหรือเปล่านะ <laughs> แล้วก็ติดตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้อันนึง นี่ อันนี้ใส่บนหัวนะคะ ข้างหลังจะมีรูแบบนี้ อืม โอ๊ยแปดตัวสนุกมาก นี่ น่ารักไหม ดูสิ เออ แล้วอันนี้ไว้อันไหนล่ะนะ มีอัน <laughs> หารูใส่ไม่เจอค่ะ อ่ะ เดี๋ยวว่ากัน ไปเจอแล้วค่ะ จะต้องเสียบที่ตรงผมตรงนี้นะคะ อุ้ย ไม้กายสิทธิ์หลุดนะ อันเนี้ย แปะเข้าไปที่ผมข้างหลัง เออ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ <laughs> วานค่ะ ล่วง อันนี้หลุดง่ายไปนิดนึงนะคะ แบบมันไม่ไม่ยึดติดเลยอะ นี่ น่ารักไหมเสร็จแล้วนี่แมจิกเชียนนะคะ ไปดูตัวต่อไปกัน นี่คู่กัน กล่องที่สามนะคะเฮ้ย สนุกมากเลยอะ <laughs> ไม่เคยคิดว่ามันจะสนุกขนาดนี้มาก่อน คือมันเปลืองเงินไง <laughs> แต่ว่ามัน เออ หรือเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้พูดถูกไหมนะ อะดรีนาลีนมันหลั่งอะแบบ โอ๊ย ฉันอยากรู้ว่าข้างในเป็นอะไรอะ ตัวที่สามให้ทายว่าหนึ่งจะได้ตัวอะไรกันนะคะ มาดูกัน ตึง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  ตัวใหญ่นะ เราก็จะลุ้นจากภาพก่อนนะคะ ปุ้ง อ่า นี่หนุนมีแล้ว Hermit นะคะ สีขาว จริงๆ ถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่าตัว rare item จะเป็น Astrologer กับ Hermit สีดำ อืม แต่หนุนได้อันนี้แล้ว ไอ้ยะ มาดูกัน น้อง Hermit ก็น่ารักนะ Hermit เนี่ยก็คือของเดือน เดือนกันยายนใช่ไหม นี่ Hermit เขาถืออันนี้น่ารัก เขาจะดูสงบสงบ <laughs> Hermit ไม่ได้มีลูกเล่นอย่างอื่น เพราะว่ามันใส่มาเลยนะคะ แต่น่ารักดูมีดาวข้างในด้วยเนี่ย นี่เห็นไหมคะ อืม แล้วก็ถือตะเกียง น่ารักมากเลย นี่คือคู่ของ Hermit นะจ๊ะ โอ้ อันนี้แป๊บเดียวเสร็จเลย เพราะว่าเขาไม่ได้มีลูกเล่นมาก แต่ว่าเขาน่ารักมากเลยนะ ดูสิ หมวกเขาก็เป็นดาวแบบนี้นะจ๊ะ มาดูตัวที่สี่กันค่ะ โอ้ย สนุกมากเลย ตัวที่สี่ เออยากเห็น Hierophant น่ะ เพราะว่า Hierophant มันเป็นแบบหน้ากล่องแบบนี้เลยอะค่ะ ดูอลังการมาก คือถ้าเกิดสมมติว่าเราไปเป็นกล่องสุ่มอะซื้อมาทีละกล่องอะค่ะ ก็จะรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันใช่ไหมแต่ทีละกล่องไง อันนี้ก็คือแบบกลัวว่าจะไปหาไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องรีบซื้อมา เพราะว่าเขาบอกว่าหายากมากตอนนี้ เออ นะ โอ๊ย แต่ลืมดูข้างใน ให้ทายอะไร ทายเร็ว โอ๊ย High Priestess ก็สวยดูดิ โอ๊ย น่ารัก มา ลองแกะดูตัวจริงของคุณแม่ เอช พี กันนะคะ มีความสุขมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ โอ๊ย เอช พี สวยมากนะ เหมือนเจ้าหญิงหน่อยๆ เหมือนแบบนี่ถือหนังสือกับพระจันทร์นะคะ แล้วก็ชอบที่อันนี้เขาเรียกอะไรเวลเหรอ เนี่ย น่ารักเนาะ อืม อันนี้ก็เป็นภาพคู่กัน หุยตัวที่สี่แล้วมือสั่นมือสั่น นี่คือตัวที่สี่แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอเถิบกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวน้องไม่มีที่ยืนมีทั้งหมดแปดตัวนะคะ มาดูตัวที่ห้ากันค่ะ แกะสะใจมากอะ <laughs> หัวเราะแบบ ตื่นเต้นนะ อืม จริงๆชีวิตนี้ไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้มาก่อน <laughs> เออ มีหน้าล่ะคนก็ถึงชอบกันให้ทายเร็วว่าได้ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ ปุ๊บ ไอ The Star The Star ก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกัน จะคล้ายแม่แม่ High Priestess นะฮะ The Star มาดูกัน มีกลิ่นไหม ดมทำไม <laughs> ไหนล่ะ นี่ อุ้ย Merry Christmas <laughs> สุขสันต์วันคริสต์ The Star สวยมาก ดูสิ นี่ นี่ค่ะ แล้วก็ที่สวยคือข้างหลังนี้ดูสิ โอ้ยเฮ้ย นี่รู้สึกคุ้มค่าที่ซื้อมา ดีใจมากเลยอ่ะ น่ารักทุกตัวเลยอ่ะ โอ้ย หัวใจฉัน มาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่หกค่ะ ทุกคนลุ้นกับหนุนไหมไม่รู้แต่หนุนลุ้นมากนะคะ <laughs> ตัวที่หกอะไรยังไม่เจอ Hierophant นะคะ ตัวที่หกตอนนี้เราเหลืออะไร The Fool The Hierophant นะคะ ใช่ไหมเออแล้วก็ Empress จริงๆ ชอบแม่ Empress ด้วย Empress สวยมาก ไปเห็นตอนเขาเขาแกะมาตั้งโชว์ที่ร้านแหละ อืม แต่เดี๋ยวมาดู อุ๊ย ตัวนี้ได้อะไรให้ถ่ายดู The Fool ว้า The Fool ก็จะขี้เล่นหน่อยนะคะ จะเป็นสีเขียวโทนเดียวกับ Magician นะคะ The Fool ปากให้ปากทำไม The Fool นี่อย่างนี้ <laughs> จูบุมาอีกแล้ว นี่ค่ะ The Fool ก็น่ารักนะ ดูสิ รายละเอียดเขาก็ดีนะคะ เห็นไหมหมวกเป็นดาวทั้งอันเลย แล้วก็ปีกมีดาวตรงปลายด้วยนะคะ แล้วก็ข้างในนี่ น่าจะเป็นน้องหมาใช่ไหม เพราะว่า The Fool เขาต้องมีน้องหมามาด้วยปะไม่ใช่เหรอ <laughs> นี่ค่ะ ก็จะมีดอกไม้ อ๋อ นะ The Fool เขามีแวะชมดอกไม้เป็นอย่างนี้ นี่ไงมีน้องหมาจริงๆด้วยทุกคน นี่ค่ะ แกะง่ายนะอันนี้ นี่น้องหมาแล้วน้องหมาวางไหนไม่รู้เนี่ย น้องหมาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เพราะ The Fool เขาต้องมีน้องหมาเป็นเพื่อนใช่ไหมล่ะ คอยเตือนว่าอย่าอย่าไปทางนั้น อย่าไปทางนั้น เฮ้ยอย่าไปนะไม่ดีมานี่มานี่มานี่อะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน เอา แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็น อ๋อ นี่กระเป๋าเสื้อผ้าค่ะ The Fool เขามีกระเป๋าเสื้อผ้าเล็กๆ <laughs> น่ารักไหมดูดิ เนี่ยกระเป๋าเสื้อผ้าเดินทาง The Fool เขาเป็นคนแบบชิลๆไง แล้วก็มีดอกไม้หนึ่งอันแบบว่าเดินชมดอกมงดอกไม้ แวะชมดอกมงดอกไม้หอมกรุ่นอะไรอย่างนี้นี่นี่นี่ เนี่ยเนี่ยอดม หอมจังเลย <laughs> อุ๊ยหอมจังโอ้โรสโรสปะวะ นี่ค่ะดอกไม้เห็นปะเนี่ย นี่ก็จะมี ข้างหนึ่งจะต้องถือ ดอกไม้ก็น่าจะเป็นข้างนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ ดอกไม้ถือปุ๊บเป็นอย่างนี้ เราก็จะมีกระเป๋าเดินทางของเขาเนี่ยถุงผ้าที่แบบเอาผ้าใส่แล้วก็มัดมัดนี่จะมีแค่ชุดเดียวมั้งคะเนี่ย <laughs> กระจึงหนึ่งนะคะก็จะใส่ที่มือข้างนี้อุ้ยน่ารักเนี่ย นี่ค่ะเป็นอันนี้แล้วน้องหมายืนตรงไหนล่ะ ก็น่าจะวางข้างๆกันแบบนี้ค่ะเอ้ยน่ารักไหมเอ้ย โอ้ยโอ้ยหัวใจจะวายเอ้าดอกไม้หลุดค่ะ อันนี้คือแบบ ที่ถือนี่ไม่ค่อยแน่นนะต้องระวังหลุดแต่เรา วางโชว์อยู่แล้วส่วนใหญ่นะ เอาละมองไม่เห็นน้องหมาเลยวางนี้แล้วกัน <laughs> น้องหมาน่ะ เออมองไม่เห็นนะฮะอ่ะ น้องหมาอยู่ตรงไหนในรูปนี้ไม่มีน้องหมานะคะ เออแต่เรามี มาด้วยกันกับอันนี้นะนี่เป็นอย่างนี้ น้องหมาน่ารักสีขาว ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงตัวที่ อะไรวะ <laughs> ตัวที่เจ็ดใช่ปะเออก็จะเหลือ The Hierophant กับแม่ Empress นะคะ มา ลุ้นกันว่าอันนี้จะเป็นอะไรนะคะ ตอนนี้เราก็จะเหลือสองตัวนะคะก็คือสองกล่องนี้นะคะเหลือที่ น่าจะเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือแม่ Empress กับ The Hierophant นะคะแต่ว่าถ้าโชคดีจะได้ Astrologer แต่เขาบอกยากมากเป็น rare item นะคะเดี๋ยวมาแกะกันดูนะคะว่าอันนี้เป็นอะไรให้ทาย ตอนนี้เหลือสองตัว ตอนนี้แกะแบบว่าไม่ไม่เกรงใจเลยค่ะแหกเลย <laughs> เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เราเป็นเด็กได้เสมอใช่ไหมคะอุ๊ย ให้ทายตัวนี้เป็นตัวไหนไอ้ อันนี้เป็นคุณแม่ค่ะเป็นคุณแม่ Empress นะคะสีหวานมากผมเป็นสีชมพู นี่ มาเกะกันค่ะ อุ๊ย คุณแม่ก็สวยนะคะ อุ๊ย นี่เธอ ความที่กลัวมงกุฎจะพังค่ะ ดูนะคะ <laughs> อันนี้คือ นี่จ้ามงกุฎแม่ค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะมีวาฬมั้งคะ เออ ไม้กายสิทธิ์ของคุณแม่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ถืออันนี้ไว้ นี้เป็นกุหลาบใช่ไหม กุหลาบเนาะ เออ สีแดง นะคะ แล้วก็ข้างหลังเป็นแบบนี้ น่ารักมาก อันนี้ไม้คทาของแม่จะใหญ่หน่อยนะคะ เพราะคุณแม่เป็น Empress นะคะ เออ Empress ก็ราชินีใช่ไหม เอา นี่ ห่ออย่างดีมากบอกเลยของ Empress เนี่ยเขากลัวแบบว่า เนี่ย เมื่อกี้อะไร มกุฎที่จะปิด โอ้ย ดูรกหมดเลย อันนี้ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ นี่คทาแม่ปังมากค่ะ นี่ค่ะ เขาเป็น Empress ไงฮะ เล็กๆมาใหญ่ๆทำ นี่ค่ะ น่ารักมากเลย <laughs> เธอ คุณหนุนก็คือมีความสุขมากตอนนี้ last one นะคะ ถ้าครบทุกตัวก็คือ Hierophant ถ้าโชคดีจะเป็น Astrologer whatever I'm happy already ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนตอนนี้ก็คือมีความสุขแล้วค่ะ นะ จริงๆก็อยากได้ตัวที่เป็น rare item แหละ อืม แต่ว่าถ้าได้ครบทุกตัวก็คือมีความสุขอยู่ดีแหละ แล้วมาประกอบฉากเวลาทำคลิป ดูดวงอะไรอย่างเงี้ย เออ ไพ่ทาโร่ใช่ไหม มาทุกคน ให้ทาย ว่าคุณหนุนจะได้ rare item ไหม ไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น Hierophant นะคะ เดี๋ยวขอเอากล่องออกข้างนอกก่อนนะ Hierophant ก็จะอลังการเหมือนกันนะคะ จะเป็นรูปเดียวกับหน้ากล่องแบบนี้นะคะ นี่เขาเป็นท่านไง ยิ่งใหญ่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล่องวางตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ มาแกะ Hierophant กัน แหมอยากได้ rare item อะ แต่ว่าครบหมดนี้ก็คือแบบเป็นคริสต์มาสที่แบบ <laughs> ซื้อให้ตัวเอง แต่ <laughs> เป็นคริสต์มาสที่ดีมาก นี่ค่ะ Hierophant น่ารักมากเลยนะคะ นี่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่มีอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรที่อยู่ข้างบนเนี่ย เป็น cross นะคะ อุ้ย นี่นี่นี่อ่าดูในรูปอ่ะนะ รูปเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ เออ เราต้องมาต่อนิดนึง อย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นล้นๆแบบนี้นะ แล้วก็เราก็เอา ตัวสุดท้ายก็คือ Hierophant นะคะ อันนี้นี่ก็คือเป็น cross แล้วก็ cross ก็คือไม้กางเขนนะคะ แล้วก็มีหัวใจแล้วก็ปีกเนาะ ก็ปักเข้าไปตรงนี้เลยเอาเดี๋ยวปักก่อนนะ อุ้ยสวยมาก อุ้ยตาย มันเลื่อนได้ด้วยนะคะ อันนี้กดปุ๊บ ทุกคนมันแบบ รู้สึกว่าคุ้มค่าแหละ จริงๆมันก็ อืมซื้อหมดนี่ก็ อืมรู้สึกว่าฉันใช้เงินซื้อของแบบนี้จะดีหรือไม่เนาะ ก็ดีนะ เพราะว่ามีความสุข อุ้ยตายร่วง นี่ค่ะ Hierophant นะคะ อุ้ยบังหน้า กดลงนิดนึง นี่ ให้ดูไกลๆสวยไหมวิ ครบทุกตัวแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะมีตัวซ้ำก็คือเป็น Hermit นะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไปขาย <laughs> แล้วจะได้ไปเล่นตัวอื่นนะคะแต่ว่าจริงๆหนูก็ไม่ได้สะสมอะไรพวกนี้ขนาดนั้นนะคะจะมีอันนี้ที่ชอบมากเพราะว่ามันเป็นไพ่ทาโร่อะค่ะมันน่ารักทุกอันเลยนะตอนเดินเข้าไปในร้านน่ะแต่ว่าเราก็ ด้วยความที่เราสะสมไพ่ทาโร่แล้วเราก็ดูดวงกับไพ่อะค่ะ โมเดลอันนี้ก็เลยเป็นอันที่หนุนชอบมากนะคะเลย ยอมซื้อมาทั้งกล่องใหญ่เลยแล้วจริงๆเป็นเพราะว่าเขา ไม่ผลิตแล้วด้วยอะก็ถ้าเกิดโชคดีก็คือว่าเจ้าของบริษัท ห้าสิบสอง Toys เนี่ยค่ะจะคุยกับศิลปินได้แล้วก็สามารถที่จะเอาเขากลับมา ได้อีกนะคะตอนนี้มันมีแบบแค่นี้แล้วเท่าที่เขาบอกมานะคะอันนี้น้องหมาของ เอ่อ The Fool นะคะ <laughs> มันร่วงอยู่ก็เลยต้องถือมามันอาจจะมองไม่เห็นจากตอนนั้นเก๋ไหมโอ้แล้วก็แบบ เท่อะ นี่ทั้งหมดมีแปดตัวนะคะ ถ้าใครมีตัว rare item เนี่ยก็บอกกันบ้างนะคะเดี๋ยวจะแวะไปดูนะคะดูสิน่ารักทุกตัวเลยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการ unbox ของครูหนุนวันนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามครูหนุน The Tarot กันไว้นะคะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครูหนุน The Tarot บาย Merry Christmas.